สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการพ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์เจรไนย ที่มีเนื้อหาวรรณะสีผิว คล้ายคลึงกันนะครับ เพื่อนๆ โบราณอาจารย์ท่านว่านะครับ อองค์แรกนี้ ลักษณะแตกลายงานะครับองค์นี้แตกลายงา แล้วก็ องค์ที่สองนี้ แตกลายไข่นกประหลอดนะครับ เนื้อหา ก็ ดูลักษณะ เป็นปูนเปลือกหอยเหมือนกัน แต่สีวรรณะเขา ค่อนข้างจะเหมือนกัน นะครับ พ่อใหญ่มหาก็เลยจัดเป็นองค์ครูองค์แฝด มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งสององค์นี้เราดูแล้วนะครับ ซุ้มระฆัง อวบใหญ่เหมือนกันนะครับเป็น พิมพ์ ใหญ่พระประธานนะครับองค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน นะครับ หรือเป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวร ส่วนองค์ที่สองนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ เรา มาดู เส้นขอบกระจกนะครับเส้นขอบกระจกเส้นวาสนา หรือเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ก็มี คล้ายคลึงกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆแต่เป็นคนละบล็อกพิมพ์นะครับเป็นคนละบล็อกพิมพ์ คนละพิมพ์พิมพ์ใหญ่ชายจีวรพิมพ์พระประธาน แต่เนื้อหาสาระที่พ่อใหญ่มหาจัดได้เป็นคู่แฝด เรียกว่าคู่แฝดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับสององค์นี้ ดูแล้วคลาสสิกงามตาแบบบ้านๆนะครับ ที่พ่อใหญ่มหาได้จัดทำช่องส่องพระบ้าน ก็จะมีพระแบบบ้านๆนี่แหละครับนำมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กัน ทุกคลิปที่ทำมาพ่อใหญ่มหาก็จะบอกอยู่เสมอนะครับ เราเรื่องราวอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต ให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆฟังแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะพิจารณา ด้วยใจอันแยบคายนะครับ อย่างเราก็จะเห็นเนี่ยซุ้ม ระฆังนี่อวบอิ่มเหมือนกันนะครับลักษณะการโย้ เล็กน้อยเหมือนกันลักษณะไว้ผาซีก เพื่อนๆดูนะครับนี่ลักษณะไว้ผาซีก ตรงที่พ่อใหญ่มหาเอาไม้ชี้ตรงนี้นะครับนี่ ลักษณะเขาก็มีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ลักษณะเขาก็มีเหมือนกัน เพียงแค่ว่า องค์แรกนี้เขาเป็น พิมพ์ใหญ่ชายจีวรเขาก็จะดู เรียว สูงอ่อนช้อยสะบัดพลิ้ว เป็นพุทธศิลป์ที่ มีความแตกต่างกัน ในรูปแบบ เฉพาะตัวนะครับเพื่อนๆส่วนองค์ที่สองนี้เขาเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์พระประธานเขาก็จะเห็นหูทั้งสองข้าง รำไรนะครับ เจตจุดที่ซุ้มระฆัง เราก็จะเห็นฐานเป็นไงครับนี่ ฐาน เราก็จะเห็นเป็นลักษณะเส้นนิสีทนังหรือเส้นนิทนะ เราก็จะเรียกเส้นผ้าทิพย์เส้นวาสนา ก็ ก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ก็อยู่ที่ว่าเราจะเรียกเราศึกษามาจากตำรับตำราครูบาอาจารย์ท่านใดเราก็มักจะจดจำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น กายภาพด้านนอกนี้เป็นเพียงกระพี้ให้เราเข้าถึงแก่นธรรม เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ แก่นก็คือเราต้องดูเนื้อหามวลสารอายุความเก่าแล้วก็พิมพ์นะครับ แต่เบื้องต้นนี้พ่อใหญ่มหาจัดให้เป็น องค์แฝดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เพื่อนๆดูสององค์นี้ท่านต่างก็เป็นปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะครับ เป็นปูนเปลือกหอยเหมือนกัน นะครับ ผสมกับผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตรีนิสังเหนะครับ ที่เป็นส่วนผสมหลักเรียกว่าผง วิเศษพุทธคุณห้าประการนะครับเพื่อนๆ ทีนี้การแตกลาย ดูนะครับเพื่อนๆในการ บาง อาจารย์ท่านก็เรียกว่าแตกลายสังคโรคก็มีนะครับพ่อใหญ่มหาก็ ก็ไม่ได้ไป มองต่างประการใดท่านก็แนะนำว่าการแตกลายงาจะต้องแตกลายค่อนข้างลึกและก็ยาว แต่ถ้าแตกลายสังคโรคนี้จะสั้นแล้วก็เป็นแผ่นบางๆท่านบอกอย่างนั้นนะครับ แต่องค์นี้ก็มีทั้งสองแบบนะครับเพื่อนๆ มีทั้งแตกลายยาวแล้วก็แตกลายแผ่นบางๆนะครับ หรือครูบาอาจารย์ท่านเห็นองค์นี้ท่านก็บอกว่านี่แหละคือแตกลายสังคโรคนะครับแต่พ่อใหญ่มหาก็เห็นว่าเป็นแตกลายงาก็ไม่เป็นไรนะครับ จะแตกลายงาหรือแตกลายสังโรคท่านก็มีเหตุผลอย่างครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าถ้าแตกลายสังโรคเนี่ย มันก็จะ มันก็จะบางๆเล็กๆเป็นตาข่ายแบบชามสังคโรคชามตาไก่ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าแตกลายงาเนี่ยมันก็จะยาวกับยาวเหมือนรากผักชีนะครับ ก็ก็มีเหตุผลนะครับพ่อใหญ่มหาก็ถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์นะครับ แต่องค์นี้นะครับเพื่อนๆองค์ องค์แรกเนี่ยพ่อใหญ่มหาได้จัดการล้างเรียกว่าเป็น เป็นลักนะครับเป็นลักดำนะครับเป็นเป็นลักดำ ได้เอา แปรงเนี่ยชุบน้ำส้มสายชูแล้วก็สะกิดออก เป็นอาทิตย์นะครับไม่กล้าแช่ ไม่กล้าแช่น้ำส้มสายชูกลัวว่า กลัวว่าพระท่านจะเปลือกพระผิวพระจะหลุดออก แต่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าแช่น้ำส้มสายชูนี่ห้าถึงเจ็ดนาทีนะครับแล้วก็เอาแปรงมาถู ขนาดนั้นเลยนะครับ บางท่านนี่ก็แนะนำถึงกับเอาพระเนี่ยไปแช่ ไปแช่น้ำ ไฮเตอร์ซักผ้าขาวเลยนะครับเพื่อนๆก็มีนะครับหรือจะไปแช่น้ำอุ่นหรือว่าน้ำส้มสายชูบวกกับน้ำมะนาว น้ำมะนาวกับน้ำร้อนก็มีนะครับ หรือจระบีก็มีนะครับหรือขี้ผึ้งยาหม่องเอามาถูให้ลักดำออกก็มี ท่านแนะนำแต่ละท่านก็ ก็ดูแปลกๆใหม่ๆนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับพระมหาก็ศึกษา เราเราฟัง นะครับเราฟังไว้เป็นองค์ความรู้นะครับเพื่อนๆเหมือนพ่อใหญ่มหาทดลองในน้ำขมิ้นนี่แหละครับทดลองด้วย แม่เหล็ก แม่เหล็ก แรงสูงทดลองด้วยกล้องพันเอ็กเจาะหามวลสารแล้วก็หักพระดูเนื้อหาข้างใน เนี่ยพ่อใหญ่มหาก็ทดลองมาหมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้มัน ให้มัน ประจักษ์แจ้งแก่องค์ความรู้ของเรานะครับเป็นเป็นของเฉพาะตัวพ่อใหญ่มหานะครับไม่ ไม่แนะนำให้เลียนแบบนะครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่แนะนำให้เลียนแบบนะครับ ทีนี้ คือถ้าหากว่าแตกนะครับอย่างเงี้ยคือถ้าแตกลายด้านหน้าอย่างเงี้ยด้านหลังนี่จะไม่แตกนะครับเพื่อนๆคือถ้าแตกทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยให้ให้ระวังนะครับอันนั้นเป็นเป็นพระ ควรระวังแต่ตามตำนานในตำราที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเล่ามาก็คือ จะต้องแตกด้านหน้านะครับนี่แตกด้านหน้าด้านหลังนี่ก็จะปกตินะครับนี่เหมือนกันนะครับแตกลายไข่นกประหลอดนะครับนี่ สีเขานี่เป็น แดงดำ แดงน้ำตาลแดงอมเทาขึ้นเป็นจุดๆนะครับ นี่คือลักษณะเนื้อหากายภาพที่คล้ายคลึงกัน นะครับเรียกว่าลักษณะด้านกายภาพที่คล้ายคลึงกันนะครับเพื่อนๆโทนสีเดียวกันเพื่อนๆดูด้านข้างเป็นไงครับ โบราณอาจารย์ท่านเรียกว่าสมเด็จบางนางหนานะครับเพื่อนๆคลิปนี้เอาลักษณะโทนสีออกธรรมชาตินะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาลักษณะสีออกปูนปูนขาว ออกปูนขาวออกปูนเปลือกหอยขาว มา โชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับแต่คลิปนี้เอา องค์ที่เป็นสีธรรมชาติก่อนนะครับเนี่ย สมเด็จบางนางหนาเห็นไหมครับ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าสมเด็จบางนางหนา สมเด็จวัดระฆังนี่บาง นางพญานี่หนาเห็นไหมครับเพื่อนๆดูด้านบนสิครับ เขาจะมาลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับเหมือนกันเดะเลยนะครับเพื่อนๆดูขอบข้างเขาเขาเกิดคนละจุดต่างกันคนละที่นะครับแต่วันณะปูนเปลือกหอยสมเด็จวัดระฆังเอกลักษณ์เขาจะเหมือนกันเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยอยู่กันคนละจุดเกิดกันคนละที่แต่ทำไมเขาเหมือนกันทุกอย่างเห็นไหมครับเพื่อนๆแปลกไหมครับแปลกเนาะนี่คือสมเด็จวัดระฆังท่านเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้เรามาดูเป็นองค์ๆไปนะครับเรียกว่าคู่แฝดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เลยทีเดียว เพื่อนๆดูสิครับเป็นไงครับนี่ถ้าดูชัดอย่างนี้ก็ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าแตกลายสังคโรคนะครับแต่พ่อใหญ่มหาก็นั่นแหละครับครูบาอาจารย์ท่านท่านมีประสบการณ์ท่านแปดสิบจะเก้าสิบแล้วท่านมีองค์ความรู้พ่อใหญ่มหาก็ว่าตามท่านแหละครับเราศิษย์มีครูศิษย์มีครูก็เหมือนงูมีพิษนะครับศิษย์สารพัดครูก็เหมือนงูสารพัดพิษนะครับเพื่อนๆเอาตามนั้นครูบาอาจารย์ท่านว่าสังคโรคก็ว่าตามสังคโรคนะครับเพื่อนๆดูเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับเพื่อนๆดูอกดูพระอุระนะครับนี่ลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับเนี่ยดูพระพักตร์นี่สวยงามนะครับเป็นลำคอนี่ชัดเจนนะครับพระสอดูเกศสิครับเพื่อนๆสะบัดพริ้วนะครับโคนเกศนี่เขาจะอวบใหญ่แล้วก็แหลมยาวจดเพื่อนๆสังเกตดูซุ้มระฆังตรงนี้นะครับนี่ลักษณะหวายผ่าซีกนะครับเนื้อหาด้านในก็ม้วนนะครับนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับนี่ดูซุ้มระฆังเขาม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับดูคลาสสิกนะครับอวบใหญ่ทุกจุดนะครับเนี่ยม้วนหดเข้าไปด้านในเส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาก็มีนะครับท่านก็บางท่านก็เรียกเส้นวาสนาครูบาอาจารย์ที่พ่อใหญ่มหาให้การเคารพแล้วก็เรียนรู้จากท่านท่านก็บอกว่านี่แหละคือปริศนาธรรมเข้าสู่พระอุโบสถนี่คือพระประธานอยู่ในพระอุโบสถเข้าไปสู่พระอุโบสถต้องผ่านกำแพงกำแพงแก้วกำแพงแก้วเนี่ยท่านจะมีพระอุโบสถทุกพระอุโบสถจะต้องมีเขตกำแพงแก้วนะครับเพื่อนๆใบเสมาทั้งสี่จุดบ่งบอกถึงเขตพันธสีมาเห็นไหมครับเดินทะลุเข้าไปเจอพระประธานพระอุโบสถมีพระพุทธรูปทุกทุกทุกโบสถ์นะครับเนี่ยเข้าไปเจอแล้วก็ซุ้มระฆังนี่เป็นการดังดังกังวานเช้าเย็นให้พระภิกษุลงมาทำวัดเช้าวัดเย็นทำสังฆรรมในพระอุโบสถในพระประธานเห็นไหมครับปริศนาธรรมของเจ้าพระคุณเห็นไหมครับนี่คือตีระฆังให้มันดัง ดังพระเณรก็ได้เข้ามาทำกิจกรรมในพระอุโบสถแล้วก็ ระฆังนี่ก็เปรียบเสมือน พระธรรมคำสั่งสอน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เห็นไหมครับดังไปทั้งสามภพ นรกมนุษย์แล้วก็สวรรค์เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย เมื่อ พระองค์ พระบรมศาสดาของเรา นั่งประทับนั่งในพระอุโบสถเนี่ยท่านก็ต้องอยู่บนทั้งสาม เห็นไหมครับสามฐาน เจ้าพระคุณสมเด็จท่านบอกพวกเราก็คือศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยพระประธานเห็นไหมครับ พระพระพระประธานเนี่ยนั่งเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนั่งในพระอุโบสถแล้วก็ศีล สมาธิปัญญาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็เพราะว่าพุทธะเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยแปลว่าผู้รู้ นี่ไหมครับแปลว่าผู้รู้เนี่ย รู้ว่าเราเป็นใครเราทำอะไร ตื่นเบิกบานเห็นไหมครับเราเป็นผู้ที่มีสติเห็นไหมครับพิจารณาทุกอย่างตามกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาพร้อมด้วยเบิกบานเมื่อรู้แล้วแล้วก็มีจิตที่เบิกบาน มีจิตที่ผ่องใสเห็นไหมครับ นี่คือปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณให้กับพวกเรา ดูเนื้อครับเนื้อนี่เป็นปูนเปลือกหอยสุกเลยนะครับเนี่ย ส่องนี้ใสเหมือนแก้วเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามนะครับแล้วเราดูเป็นไงครับเนี่ย คมขวานตกเป็นท้องช้างนะครับตรงนี้ ตกช่องช้างเลยนะครับสวยงามนะครับแล้วก็มีลักษณะแตกลาย เล็กๆเล็กๆเนี่ยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูสิครับ พ่อใหญ่มหาเอาแปรง ชุบน้ำส้มสายชูแล้วก็สะกิดออกนะครับเพื่อนๆองค์นี้ค่อยๆสะกิดออกเพื่อนๆก็ดูนะครับ ดู ดูด้วย ใจอันแยบคายนะครับเพื่อนๆเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ไม่มีใครเกิดทันหรอกครับตอนนี้เพียงแค่ว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีนี่เราศึกษาจากตำราครูบาอาจารย์คำบอกเล่าแล้วก็ประวัติศาสตร์อ้างอิงผู้คนในยุคนั้นๆเห็นไหมครับดูเนื้อเกินออกมานี่คลาสสิกมากเลยนะครับนี่ เนื้อเกินออกมา แล้วก็ดู ดูข้างบนเป็นไงครับนี่ ลักษณะ ลักษณะเนื้อเกินออกมานะครับนี่ สวยงาม เราดูทุกจุดนะครับนี่นี่ก็เนื้อ เนื้อเกินออกมา เนื้อโยออกมาไปด้านหน้าหมดเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับด้านข้างเราเห็นผงพุทธคุณ ผงพุทธคุณเนี่ยผุดออกมาให้เห็นนะครับเป็นร่องเลยนะครับ องค์นี้คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับนี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วดูด้านหลังสิครับทีนี้ ด้านหลังเขาจะไม่เขาจะไม่แตกลาย สังคโลกเหมือนกับด้านหน้านะครับเพื่อนๆนี่ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเพื่อนๆดูเห็นไหมครับรอยปูไตนะครับเนี่ย รอยปูไตเลือนลางเห็นไหมครับนี่รอยปูไตนะครับเนี่ย รอยปูไตเลือนลาง ดูขอบสิครับเพื่อนๆเนี่ยขอบปีแยกนะครับเนี่ยเราดูขอบนะครับ ขอบปีแยก ลักษณะท่านนี่เหมือนสีงาช้างเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยสีงาช้างนะครับ บางครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าเป็น สีนมข้นนะครับขาวนมข้นนะครับ แต่พ่อใหญ่มหาบอกว่าองค์นี้ก็แตกลายแตกลายงา ด้านหลังก็ขาวงาช้างนะครับอันนี้คือส่วนตัวพ่อใหญ่มหานะครับแต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นแตกลายสังคโรคแล้วก็ ขาวนมข้นนะครับนี่พ่อใหญ่มหาก็ตามนั้นนะครับเพื่อนๆดูด้านหน้าสิครับ ด้านหน้าเขาแตกปลีกแยกเป็นแผ่นเลยนะครับนี่แตกลายสังคโรคนะครับนี่ แล้วเนื้อเกินเยอะเลยนะครับชัดเจนถ้าเราเห็นองค์ครูเอื้อนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจินตนาการนึกภาพองค์ครูเอื้อนะครับนี่เนื้อเกินออกมาเยอะเหมือนองค์ครูเอื้อเลยนะครับนี่ ซุ้มระฆังก็จะ เฉียงขึ้นไปจากด้านซ้ายเราขวาองค์พระนะครับเฉียงขึ้นไป แล้วก็ขอบบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับ ลองอาราธนาท่านสัมผัสด้วย แม่เหล็กแรงสูงดูนะครับเพื่อนๆ มันเป็นยังไง นะครับ เราเชื่อยังไงก็สะสมตามนั้นนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ พ่อใหญ่มหานี้ได้ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เขามาตาม ตามแรงแม่เหล็กนะครับ พ่อใหญ่มหาได้พิสูจน์ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาเวลาจะพูดถึงแม่เหล็กแรงสูงหรือน้ำขมิ้นหรือหักพระเจาะพระสแกนหามวลสารเนี่ย พ่อใหญ่มหา อยากศึกษาองค์ความรู้นะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เราศึกษาไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ เราต่างก็ต้องอาศัยตำรา ที่มีมาในตำนานนะครับนี่ศึกษาเรียนรู้ไม่มีใครเกิดทันหรอกครับ เพียงแค่ว่าเรามีองค์ความรู้ก็เพราะครูบาอาจารย์ท่านแนะนำนะครับ เราศึกษาไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆองค์นี้ถึงจะมี แร่ แร่เหล็กนะครับ เขาจะมีแร่เหล็กนะครับแร่เหล็ก เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กน้ำพี แร่เหล็กไหลจากเมืองบางบด เม็ดเหล็กไหลข้าวตอกพระร่วงหรือเหล็ก เพชรหน้าช่างอย่างเงี้ยก็รวมอยู่ข้างในนะครับครูบาอาจารย์ท่านนำมาแต่เก่าก่อนนะครับ เป็นคู่แฝดสยามนะครับองค์ที่สองเป็นไงครับองค์ที่สอง องค์ที่สองนี้ องค์ลักษณะแตกลาย ไข่นกประหลอดนะครับนี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเราเห็นเส้นนิสีธนะเส้นผ้าทิพย์เส้นแซมขึ้นมาเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เลือนลางนะครับ ดูสวยงามนะครับนี่เพื่อนๆดูเป็นไงครับ ดูดูเส้น เรียกว่าฐานสิงห์คมเป็นคมฝาเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะฐานสิงห์นี่เป็นร่องตรงกลางเป็นเสี้ยนกลางๆเล็กๆเห็นไหมครับปาดยาว เพื่อนๆดูซุ้มระฆังข้างบนนะครับคลาสสิกไหมครับเนี่ยเหมือน เหมือนสวายผาซีกเลยครับก็ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเนี่ย แล้วลักษณะเนื้อพระเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเป็นเส้นเล็กๆเหมือนเหมือนบล็อกพิมพ์ไม้นะครับเป็นเสี้ยนไม้เล็กๆนะครับนี่ปาดยาวปาดยาวนะครับ มาตรจันนะครับเพื่อนๆองค์นี้ แล้วก็ดูเป็นไงครับเส้นบังคับพิมพ์ ยาวลง ช่วงแขนพอดีนะครับ ชัดเจนนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ดู เนื้อหาเขาเป็นไงครับเนี่ย ลักษณะเนื้อนี่โยไปด้านหน้าหมดนะครับ เป็นองค์ที่มีสีลักษณะสี ไข่นกประหลอดดังที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับ เราดูบนดูล่างดูขอบข้างเราดูให้ครบนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ ดูอีกด้านนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับเราเห็นเม็ดพระธาตุ ผงพุทธคุณ หลุมเทพผุดขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วมาดูด้านหลังเป็นไงครับด้านหลังก็จะไม่คมนะครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะมนทื่ออย่างนี้โดนปาดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะเนื้อนี่บอบช้ำเห็นไหมครับเนี่ย เราเห็นปีแยกเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือรอยปีแยกนะครับนี่ ด้านข้างปีแยกเห็นไหมครับรอยปีแยก แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยหลุมเทพเนี่ยเห็นไหมครับ ผุดขึ้น เหมือนสีเน่านะครับเหมือนสีเนื้อเน่านะครับ ครูบาอาจารย์ต้องว่าสีบอบช้ำนี่นะครับสีบอบช้ำ ครูบาอาจารย์บางท่านก็เรียกว่าเนื้อเน่าจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูความงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็กลับมาดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูพระพักเนี่ยเป็นผลมะตูมเลยนะครับเพื่อนๆมีหูทั้งสองข้างนะครับนี่สวยงามหูเห็นชัดเจนนะครับยาวประบา เจทะลุซุ้มเห็นไหมครับ เนื้อด้านในเนี่ยเขาม้วนนะครับม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆเนี่ย ม้วนหดเข้าไปด้านใน สวยงามนะครับเพื่อนๆดูสิครับ คลาสสิกลองอาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ ด้วยความเคารพนะครับเพื่อนๆศึกษาแบบไหนก็สะสมตามนั้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆสองครั้งเลยนะครับสามครั้งก็ติดนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เราเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆถือว่าเราอย่างน้อยเราก็เป็นผู้มีจิตใจ เลื่อมใสในเจ้าพระคุณสมเด็จท่านเหมือนกันเห็นไหมครับเพื่อนๆโทนสีท่านเหมือนกันเลยนะครับแปลกนะครับเกิดกันคนละที่ นะครับเกิดกันคนละที่อยู่กันคนละแห่งแต่ทำไมวรรณะสีผิวท่านเหมือนกันล่ะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ สมเด็จวัดระฆัง สวยงามและคลาสสิกนะครับนี่ สวยงามและคลาสสิกนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ